สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับแล้วนะครับ กระเป๋าโดเรมอนเนาะ นี่นะครับ จากเจ้าของแบรนด์นะครับที่มอบนะครับ มอบงานให้ผมแล้วก็เป็นงานรีวิวเนาะแล้วก็เป็นมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ เป็นซองสีขาวๆให้เขียนคำว่าให้กำลังใจวินต้น TikTok นะครับนะสู้ต่อไปนะ ตอนนี้ผมก็นะครับ อยากจะมาลุ้นด้วยกันกับเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าวันนี้มันก็มืดแล้วนะครับ ก็จริงๆผมอยากจะให้งานชิ้นแรกเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ในตอนนี้เนาะนะครับ ก็เป็นงานแรกของผมด้วยนะครับ ก็อยากจะให้มันออกมาดีนะ แล้วก็ส่วนนะครับซองสีขาวๆนะครับ ที่น่าจะเป็นเงินนั่นแหละนะครับ ผมจะใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ต่อตัวเองแล้วก็ต่อสังคมนะครับนะแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมงานด้วยเนาะแล้วก็ส่วนกระเป๋านี้นะครับ เป็นสินค้าซึ่งผมรู้แล้วว่าเป็นอะไรนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองเล่นกิจกรรมกันดูว่า ในกระเป๋านี้นะครับมีเป็นสินค้าอะไรนะครับ ลองทายกันมานะครับ แล้วก็ส่วนซองสีขาวๆที่เขาเจ้าของแบรนด์เนี่ยให้กำลังใจมาเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ อยากจะให้ลองทายกันมามาร่วมสนุกกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะครับ ที่ให้โอกาสผมนะครับ ได้มีงานมีเงินเข้ามานะครับ และที่สำคัญคือผมอยากจะขอบคุณบาวเบียร์แล้วก็ขอบคุณหนึ่งโอเปร่าซึ่งเป็นเพื่อนของผมเองนะครับ ที่พูดเพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะลุกขึ้นมานะครับ ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็สู้ต่อไปนะ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ FC ทุกๆคนและทั้ง FC บ่าวเบียร์ FC หนึ่งโอเปร่านะครับ ที่มาคอยให้กำลังใจนะครับนะ ก็ขอบคุณจริง ๆนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ